ข้อที่6เกี่ยวกับอุบาย <coughs> การดำเนินจิตในขั้นต้นเนี่ย จะต้องทราบอย่างหนึ่งว่าการดำเนินจิตในขั้นต้นก็เหมือนกันกับการเลี้ยงเด็ก มีความจำเป็นที่จะต้องมีการประคับประคองอย่างดีที่สุด นอกจากการประคับประคองแล้วก็ยังต้องมีอุบายวิธี ที่จะทำให้เด็ก มีความเป็นอยู่ ที่มีความสมบูรณ์อีกด้วย เพราะว่าจิตที่จะดำเนินไปเป็นการต่อเนื่องเป็นระยะยาว ในระหว่างนี้อาจจะมีการล้าบ้างหรืออาจจะมีจิตตกบ้าง เนื่องจากความเป็นอยู่ของชีวิต จะต้องมีการกระทบกระเทือนหรือกระทบกระทั่ง การกระทบกระเทือนและกระทบกระทั่งอาจจะแรงรุนแรงและอาจจะไม่รุนแรง เหตุการณ์ต่างๆที่จะเดินเข้ามาหาวิถีชีวิตนั้นมีมากหลาย การกระทบกระเทือนเหล่านี้จะต้องเข้าสู่ใจของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นเมื่อจิตใจของเรายังอยู่ในระยะเริ่มต้นเช่นนี้ จะต้องถูกกระทบแน่นอน สิ่งเหล่านี้เอง ได้นำมาทำให้จิตใจเกิดความท้อแท้ ตลอดถึงการทำสมาธิไม่เกิด สมความมุ่งหวัง ล้วนแต่ทำให้เกิดความเศร้าใจทั้งสิ้น ประกอบด้วยทิฏฐิมานะความในใจก่อจุดดำ ให้เกิดก็ยิ่งทำให้มีความถือตัวด้วยการไม่ยอมลดลาวาศอกเป็นต้น ด้วยเหตุหลายๆเหตุเหล่านี้ทำเอานักสมาธิ ต้องถอนตัวออกโดยการพ่ายแพ้แก่ใจของตนเองอย่างน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเหตุดังกล่าวกุศโลบายหรือเรียกว่ากลอุบาย ที่จะนำมาสอนตัวของเรานั้น จึงได้เกิดขึ้นด้วยวิธีการต่างๆดังนั้นจึงต้องข่มใจเป็นอันดับแรกด้วยขันติ คือความอดทน อดทนมีอดทนอะไรบ้าง ก็อดทนต่อความลำบาก อดทนต่อความตรากตรำ อดทนต่อความเจ็บใจ เพราะว่าการที่เราจะดำเนินการสมาธิให้เป็นการต่อเนื่องนั้น ไม่ง่าย การมาทุกวันทุกวันนั้น ต้องมีความลำบากเป็นธรรมดา ถ้าหากว่ามีอะไรที่ทำให้เราจิตตกหรือว่าเกิดการท้อแท้ขึ้นมาแล้ว เราไม่สามารถที่จะอดทนอันนี้ได้ ทีนี้อดทนต่อความตรากตรำนั้นก็หมายความว่าไม่ใช่เราทำวันเดียวก็จะต้องทำอีกหลายวัน อดทนต่อความเจ็บใจนั้นก็ย่อมจะต้องมีการกระทบกระทั่ง ในครอบครัวบ้างในลูกเต้าบ้าง ตัวของเราเองบ้างคนอื่นบ้าง <coughs> กุศโลบายที่ว่า คำพูดเหมือนกันกับลมพัดหายไป ถ้าหากว่าเขาจะว่าเรา อะไรๆต่างๆนี้ เราก็ถือว่าคำพูดนั้นเหมือนกันกับลม เราก็ไม่เอาใจใส่ ก็เรานักสมาธิ จะไปยุ่งกับคำนินทาทำไมหรือใช้คำว่า นินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน นับประสาอะไรมนุษย์ที่เดินดินแม้พุทธนาคินยังต้องถูกนินทา หรือเมื่อทำสมาธิ เหมือนไม่ได้อะไรแต่ทำสมาธิเราก็ได้พลังใจทุกครั้งนี่ก็เป็นอุบายที่จะสอนตัวเรา หรือเกิดอาการเจ็บขัดเราก็นึกว่าตัวเรานี่มันไม่ใช่ตัวตน หากว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้นในใจของนักสมาธิก็นึกว่าเรามีครูอยู่แล้วหรือว่าทำสมาธิมีเยอะแยะหลายวิธี ถ้าจะเสียการเสียงานที่เราทำไปแล้วละกระมัง เราก็ใช้อุบายว่าอันนี้เป็นอันว่าถูกแล้ว เพราะอะไรเพราะว่า อย่างหลวงพ่อเป็นครูบาอาจารย์นั้น ย่อมจะมีประสบการณ์เรื่องนี้มาก ด้วยเหตุผลดังกล่าวจึงจำเป็นต้องใช้วิธีใดวิธีหนึ่ง เพื่อให้เราผ่านพ้นวิกฤต ที่ท้าทายในจิตใจให้ไขว้เขว รวมความแล้วอุบายทั้งหลายนั้นคือการแก้ไขในส่วนที่เรากำลังจะหลงผิด ที่เรากำลังจะท้อแท้ ที่เรากำลังจะเกิดความเศร้าใจความหลงผิด ความท้อแท้ความเศร้าใจ ทั้งสามประการนี้เป็นต้นเหตุ ให้การทำสมาธิไม่สามารถจะก้าวหน้าต่อไปอย่างราบรื่น ความมีการหลงผิดนั้นใครจะเป็นผู้ให้อุบายก็จำเป็นต้องมีครูมีอาจารย์ แต่ผู้มีพลังจิตก็สามารถใช้อุบายของตนแก้ไขได้ อุบายวิธีการที่จะเอาชนะต่ออันตรายของสมาธินั่นเอง กล่าวกันโดยตรงก็คือตนเองตักเตือนตนเองเพราะใจของเรานั้น เป็นภัยต่อตัวเราจึงเอาใจที่พร้อมด้วยพลังแก้ไข ตัวเราเองในทางที่ถูกต้อง ทีนี้เมื่อมาถึง ในกรณีที่ได้เขียนเอาไว้นี้ ก็คิดว่า นักศึกษาก็คงจะได้อ่านแล้วก็ทบทวนไปในกรณีของการที่เรียกว่าอุบายเหล่านี้นั้น ทำไมจึงจำเป็นหรืออย่างไรที่จะต้องเอามาเป็นหลักสูตร ของครูสมาธิ เนื่องจากว่า เมื่อเราอาจจะต้องไปเป็นครูบาอาจารย์ เราก็เหมือนกันกับผู้นำ จำเป็นที่จะต้องมีวิธีการที่จะแก้ไขลูกศิษย์ ให้เดินไปในทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น จึงจำเป็นที่จะต้องเอาข้อที่6นี้มาเป็น หลักสูตรอันหนึ่ง เพราะอะไรเพราะว่าวิถีจิตนั้น มีมากมายที่จะเกิดขึ้นพอเวลาที่เราทำจิตไปเนี่ยถ้าเราใช้อุบายที่ถูกต้องเนี่ย มันสามารถที่จะทำจิตให้ก้าวหน้าไปเร็วที่สุดแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราใช้อุบายไม่ถูกต้องเนี่ย เราจะทำจิตนี้ ให้เกิดความล่าช้าที่สุด และอาจจะเกิดพ่ายแพ้ด้วยเพราะว่ากลศึกกลอุบายเนี่ย เป็นสิ่งที่เขาต้องใช้กัน ไม่ว่าการจะทำสมาธิหรือไม่ว่าการที่เราจะ ไปทำการค้าขายหรือเราจะไปทำธุรกิจต่างๆเนี่ย อุบายเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้น วิธีการของการที่เราจะใช้อุบาย ในการที่ เราจะไม่ให้การทำสมาธิของเราต้องพลาดพลั้ง หรือ การที่เราจะหาอุบายให้จิตของเรานี้เกิดความเชื่องขึ้น อุบายอันดับแรก ได้แก่อะไร อุบายอันดับแรกนั้นได้แก่พุทโธ นะ เพราะว่ายังไงเสียพุทโธนั้นน่ะก็แปลว่าผู้บริสุทธิ์ แต่ว่า เราถึงแม้จะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เราก็ ไม่เป็นไร แต่เราใช้คำว่าพุทโธ เมื่อเราใช้คำว่าพุทโธ นั่นก็เป็นอุบายที่จะให้จิตของเราเนี่ยไม่ไปที่อื่น นั่นก็จะมาอยู่ที่พุทโธเมื่อมาอยู่ที่พุทโธได้แล้ว ก็ถือว่าอุบายขั้นที่หนึ่งเราสำเร็จแล้ว ไม่งั้นน่ะใจของเราก็นึกไอ้คนนู้นตีคนนี้ไอ้คนนี้ขโมยคนนู้นคนนู้นเอาของฉันไปอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าพอนึกพุทโธแล้วไอ้พวกนั้นก็หายไปนี่คืออุบายหนึ่ง อุบายที่สองต่อมาเมื่อ นึกพุทโธสำเร็จแล้ว เราก็ไม่เอาแล้วพุทโธปล่อยทิ้งเราก็นั่งจิตเฉย นี่ก็หมายความว่า เมื่ออารมณ์ทั้งหมด หมดแล้วด้วยอุบายคือการบริกรรมพุทโธ พอมาอันดับสองต่อมา พุทโธก็ไม่เอาแล้ว เราก็มาอยู่ที่จิตจิตของเราก็ตั้งอยู่เฉย เมื่อจิตของเราตั้งอยู่เฉยได้ พุทโธเราก็ไม่เอา นี่อุบายของเรา เกิดความสำเร็จขึ้น จิตของเราได้สงบลงไปอย่างนี้ ก็เหมือนกันก็ว่าเด็กมันร้องแกร้องดีนักเฮ้ยยักษ์มาแล้วเว้ยอย่างนั้น ยักษ์เป็นยังไงเขี้ยวมันยาวคืบหนึ่งแต่มันจะถึงคืบหรือไม่คืบก็ไม่ว่าแต่เราหลอกเด็ก ไอ้เด็กก็กลัวยักษ์เงียบ หลับไปเลยเราต้องการให้มันหลับ แล้วยักษ์มันก็ไม่ได้มาอย่างนี้เป็นต้น แล้วโกหกอย่างนั้นบาปไหม มีคนมาถามหลวงพ่อหลายคน ก็ไม่บาป <laughs> เพราะฉะนั้น เวลาที่ เราใช้อุบายอันดับแรกเพราะว่าจิตของเราเนี่ย โดยมากนี่มันจะต้องมีอารมณ์สารพัด ถ้าเราไม่ใช้อุบายเนี่ยจิตจะสงบลงไม่ได้ ทำยังไงก็ลงไม่ได้แต่พอนึกพุทโธแล้วนี่มันลงได้นี่คืออุบายอันดับ ระดับหนึ่ง และยังมีอุบายเยอะเทียว ในเรื่องของการทำจิตเนี่ยมันจะมีเข้ามาหาสมถะเข้ามาหาวิปัสสนาเข้ามาญาณเข้ามาจุดพลังอำนาจ เข้ามาสู่ฌานอะไรต่างๆนี่ซึ่ง หลวงพ่อก็จะได้อธิบายต่อไปในวันข้างหน้า แต่ยังไงก็ตาม นักศึกษา รุ่นอินทรีย์นี่บินเร็วน่าดู ยังไม่ทันไรก็วาดผังให้หลวงพ่อแล้ว ยังไม่ทันไรก็เดินหน้าแล้ว ขอขยับไว้หน่อย ยังไงเสียก็ มาอยู่ในขั้นแรกๆก่อนเพราะว่าเนี่ย หมดเล่มนี้ยังไม่ถึงสมาธิเลย ยังอยู่ในอาการกิริยาเล่มสองอ่ะ มันถึงจะมาถึงสมาธิว่าตอนนี้ก็ เราก็จะต้องพูดสิ่งแวดล้อมให้มันหมดก่อน คือว่าใช้ หลวงพ่อก็คิดอย่างนี้ว่า ทุกๆคนที่มาเรียนอยู่ที่เนี่ย ก็มีความประสงค์ต้องการอยากได้ความรู้ อยากได้ความเข้าใจ ในเรื่องของสมาธิ ให้ละเอียดลงไปจริงๆต้องการเช่นนั้นเพราะฉะนั้น หลวงพ่อก็จำเป็นต้องพูดกันให้ละเอียดยิบไปเลยอย่างนี้เป็นต้น เอาท่านี้เลยนะวันนี้